สวัสดีครับ
ครับ
วันนี้อยู่กับรายการ จำชื่อไม่ได้วะจำชื่อไม่ได้ชื่ออะไรวะ
ใครพูด อ้าว แกะคอร์ดแทบ
อย่าพูดนะ
แกะคอร์ด
แก
Chordtabs แกะสด
Chordtabs แกะสดเอา
ไม่จริงๆ
Chordtabs
<laughs> โอเค
มึงลืมปะเนี่ยกูลืมเหมือนกันเลยนะ
กูลืมเหมือนกัน <laughs> โอเค อ่ะเราอยู่กับรายการ
Chordtabs
แกะสดนะฮะซึ่งจริงๆอันนี้มันเป็น EP แรกของเรานะครับ
ใช่
ขนาดชื่อรายการยังจำไม่ค่อยได้เลย
ใช่เพราะว่านี่เลยครับเพิ่ง
<laughs>
create กันเลย
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเหมือนได้ข่าว ว่าเมื่อวานเนี้ย
อืม
Bodyslam เพิ่งปล่อยเพลงใหม่
ชื่อเพลงว่า
ชื่อเพลงว่าเข้าสังคมsearch ไปแล้วแล้วเราสองคนจริงๆยังไม่ฟังเลย
ใช่
แต่ได้ข่าวอีกเช่นกันว่าโซโล่มันเด็ดมาก
อืม
เนาะและรายการนี้ของเราเนี่ยจะเป็นรายการที่จะมา challenge นะว่า ทีมงานของเราอย่างเช่นวันนี้เนี่ยเราเอาบอลมา
อืม
ในการแกะเพลงนี้ดูว่าบอลเนี่ยจะใช้เวลาในการแกะเพลงนี้ใช้เวลาไปเท่าไหร่
อืม อืม
แต่ก่อนอื่นเลยนะครับวันนี้เราต้องมาไม่ใช่ก่อนอื่นแต่ตอนนี้เดี๋ยวเราต้องมาฟังเพลงก่อน
ต้องฟังก่อน
ว่าเพลงนี้เนี่ยมันเป็นมายังไงเนาะ
อืม
กรุ๊ปนี่มีความแบบ
เออ
กระจึกกระจักนะ
ไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่
ไม่ค่อยคุ้นกับ Bodyslam เท่าไหร่นะ
อืม
อ่ะหรือเราไปโซโล่เลยไหม
ขอฟังท่อนฮุกหน่อยครับ
ท่อนฮุกนะ ไปก่ะกอไป
ใจมันกลับหมุนรอบ ฟ้าก็ยิ่งเปิดเพียงรอนาทีที่เลิกรา คิดถึงเธอทั้งใจยิ่งดึกฟ้าก็ยิ่งเปิดดวงดาวเด่นชัดเป็นประกายหากแม้ว่ามันงดงามเพียงไหนคนดวงไฟและเสียงเพลงมันไม่อาจทำให้ฉันหวั่นไหว เพราะทั้งหัวใจมันอยู่ที่เธอ
โห
กูมันโคตรแบบ
เดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้ที่ฟังนะก็คือว่ามีเปลี่ยนคีย์
ขัด มีเปลี่ยนคีย์
แล้วมีแบบเร็วๆเหมือนเดกาโต้ป่ะ
พอเร็วเสร็จปั๊บ tapping มั้งไอ้ติ้วติ้วอะ tapping เสร็จปั๊บมาเกาะ groove ให้ตกจังหวะพอดี
มันมี unison อ่ะจึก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 อ่ะ
เออ ใช่
เดี๋ยวเป็นถือเดี๋ยวนี้เรามีการโกงเล็กน้อยแล้วนะเราแอบฟังแล้วนะเที่ยวหนึ่ง
อ่า
อ่ะทีนี้ challenge อีกอันหนึ่งบอล ทำ preset มา
วันนี้อยู่กับกีตาร์ Cort G300 Pro และ Mooer GE 1000 ครับ
โอเค
เพื่อความสะดวกสบายในการใช้งาน
ซึ่ง character ก็จะคล้ายๆกับ กีตาร์ Y6 ไหม ที่จะเป็น
ใช่
hum hum เนาะแล้วก็ 24 fret มีคันโยกนะครับทรงเป็น
ใช่ ใช่
Modern Strat
อืม
แล้วก็เอฟเฟกต์วันนี้ครับ Mooer G 1000อ่ะบอลลองปรับ sound ให้เหมือนกับพี่ยอดหน่อยดิจากที่ฟังเมื่อกี้
ไม่รู้เลยมาถึงก็เอา amp เหมือนเขาก่อน
นั่นคือ
แอม ENGL นะครับซึ่งรุ่นมันก็คงอาจจะไม่ได้เหมือนกันเป๊ะนะแล้วก็ใช้เป็น แอม ENGL Powerball แล้วก็ cab เป็น IR นะครับเป็น O Hammer นะครับ Vintage 30 จ่อไม้57
โอเค
ก็
ที่แน่ๆล่ะพอเรารู้ว่ามันเป็นลูกโซโล่เนาะเราก็จะใส่พวก
delay
delay คอน delay reverb เรียบร้อยนะครับ
ใช่
sound ประมาณไหนไหนลองดูซิ ประมาณนี้นะพร้อมยัง
ครับผมพร้อมครับลุย
เดี๋ยว ท่อนต่อจากนี้เดี๋ยวผมยก โต๊ะนี้ให้บอลเลยแล้วกัน
ได้เลยครับ
ไปแกะ พร้อมแล้วนะจับเวลานะ
ได้เลยพร้อมที่จะลุยแล้ว
เอาเลยใช่ไหม
เอาเลยครับตั้งสายก่อน
ตั้งสายก่อนนะ โอเค 3 2 1ไปครับ
มา ลองฟังสิ
เพราะทั้งหัวใจมันอยู่ที่เธอ เพราะทั้งหัวใจมันอยู่ที่เธอ
น่าจะเป็นโน้ตนี้เมื่อกี้เราได้ยินเสียงว่าติ้วเนี่ย ได้ยินโน้ตนี้ก่อนคราวนี้เสร็จมาดูว่าที่มาที่ไปก่อนจะลงมามันจะประมาณไหนน่าจะเป็นอันนี้แหละ
ใจมันอยู่ที่เธอ
ใช่แล้วชัวร์ คร่าวๆก่อนนะครับเดี๋ยว detail เดี๋ยวจะมาแกะอีกทีนึง อันนี้เอาเป็นว่าแบบ คร่าวๆก่อน โอเคได้ละ มา ใช่ละโน้ตนี้แหละ เอาละเราได้หัวแล้ว ชัวร์แน่นอน คราวนี้ ยากแล้ว <laughs> เอ๊ะหรือสวีปวะ ได้ยินเสียงเหมือนเสียงแลบลิ้น <laughs> อะไรสักอย่าง ใช่ป่าวะ น่าจะประมาณนี้ป่ะ อันนี้มันเป็นทริคส่วนตัวของผมนะครับก็คือบางอย่างเนี่ยถ้าเราฟังไม่ เหมือนกับ ยังไงฟังก็ไม่ออกจริงๆอะแล้วด้วยความที่ว่า โอ้โหกล้องกดดันมากเวลาอันนี้คือจะลองใช้คำว่า เป็นภาษาจีนครับคือซุยนะครับซุยเล็กๆลองดูก่อนแล้วก็ <laughs> ลองมาเรื่อยๆดูว่าคราวนี้เสร็จพอเราได้ทั้งหมดแล้วเนี่ยเรามาเรียบเรียงแล้วก็มา detail ว่าเอ๊ะมันมีผิดมีถูกอะไรหรือเปล่า ไอ้เมโลดี้ขึ้นอ่ะมันคือเนี้ย เนี่ยมันอันนี้แน่ๆแต่เหมือนกับเขาเล่นไม่ตรงครับ เนี่ยลองดูครับ เฮ้ยส่วนมันตกได้แล้ว เหมือนปะเหมือนปะ <laughs> อันนี้จากการเดาทางคือหลายๆครั้งอะครับ พี่ยอดจะ sweep แล้วกลับมาตรงจบตรง pentatonic อ่ะอันนี้คือ C minor เนาะ เหมือนคล้ายๆเพลงอะไรอ่ะยาพิษเนี่ย เพลงคาม ผมก็เลยคิดว่าเขาน่าจะเป็น คนที่ sweep แล้วก็กลับมาที่ arpeggio เดิมก็คือ มาเป็น C minor pentatonic ก่อน
มันไม่อาจทำให้ฉันหวั่นไหว เพราะทั้งหัวใจมันอยู่ที่เธอ
เฮ้ยส่งงานยังเนี่ย
เหมือนป่ะ
ส่งงานยัง
เหมือนป่ะ
คิดว่าส่งยัง
ส่งงานอะ
อ่ะเดาไหมรู้เปล่าว่าเองใช้เวลาไปเท่าไหร่
ประมาณนี้ เท่าไหร่ครับ
รู้เปล่า
ไม่รู้
เดาดิเดาดิเดาก่อน
ครึ่งชั่วโมง
เฮ้ย
40 นาทีอะ
เฮ้ยไม่ถึง นี่
จริงเหรอ เฮ้ยแบบ
24 นาที stop แล้วนะ
เออ
นี่คือคุณส่งงาน
ส่งงาน
โอเคอ่ะ stop อุ้ยเนี่ยนะ
ผมว่าประมาณเนี้ย
อ่ะกี่เปอร์เซ็นต์จากที่เล่น
ผมว่า 95อะ
95
อันนี้คือมันคือต้องเข้าใจก่อนนะว่า
เออ
ปกติแล้วอ่ะพูดตรงๆ คนเราเนี่ยเวลาแกะเพลงเนี่ยสมัยนี้มีเทคโนโลยีมี
อืม
YouTube มีอะไรเงี้ยบางทีเราแกะเพลงแล้วแบบสมมติอ่ะเราไปดูคนอื่นเล่น
อืม
เราจะเห็นเยอะว่าเฮ้ยฟอร์มมันเป็นแบบไหน แล้วคราวนี้เสร็จเสียงที่เราได้ยินนะครับเราสามารถ apply เองได้ว่าเฮ้ยอันนี้ไม่ถูก
อืม
เราเปลี่ยน แต่อันเนี้ย ล้นๆอ่ะกับเราฟังใน YouTube อ่ะดู MV เขาเนี่ยแหละ แล้วก็แบบเล่นแล้วก็
เดี๋ยวก่อนนะ MV เขาเล่นกีตาร์
เออ
กีตาร์ของเล่นด้วยนะ
เออ แล้วแบบโหตอนนี้แบบเครียดเลยอ่ะคือแบบ
หายากนะ
คือเครียดอ่ะเพราะว่า เอาตรงๆ คุณฟังว่าไงอ่ะ คุณได้ยินเสียงกีตาร์แล้วคุณคิดว่าแกะยากไหม
โห
ไม่ต้องพูดถึงการเล่น เอาพูดถึงการฟังอ่ะ เพราะว่ามันแบบ เงี้ย
เออเอาจริง ๆ ถ้าเป็นผมนะแบ่งก่อนมันจะมี3ก้อน
เออ ใช่มันมีสามก้อน
มีก้อนหน้า แล้วก้อนตอนเปลี่ยนคีย์แล้วเล่นเร็วๆอ่ะ
เออ
แล้วมีแลบลิ้นอ่ะ
เออแลบลิ้นอ่ะ
เออแล้วก้อนสุดท้ายก็จะเป็น unison อ่ะตื้อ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 
เออ ใช่
นี่ก็แบ่งเป็น3ก้อน
ไอ้ตือดื้อดื้อดื้อตืออ่ะจริงๆมันน่าจะไม่ใช่คีย์เดิมด้วย
อ่า
เออ แล้วส่วนแบบมันไม่ใช่ เออมัน เนี่ย
อ่า
มัน ผมว่า หรือว่าจริงๆแล้วเพลงนี้เอาจริงเรายังไม่ได้วิเคราะห์คีย์เลย
อ่ะ
ผมว่าเป็นคีย์ C ป่าวะ
คือมันมี C minor ก่อนใช่ไหม
ไม่คอร์ดแรกอะตอน intro อะ
อ่า
แป๊บนึงนะ
กอให้
ไป พอ
2 5 1
ใช่ไหมแล้วตกไปที่
2 5 1
ใช่ป่ะ
อ่า
2 5 1 ก็คือ
ก็เป็นไปได้
กลับมาคีย์ C เหมือนหลายเพลง
มันเหมือนว่าเขากลับด้านกันจาก
เออ
C major เป็น C minor
ใช่ใช่
คือ
แล้วก็แบบทำให้มันดูแบบเฮ้ยอะไรวะอะไรเงี้ยเออ
เฮ้ยเอาแล้ว ถ้าเกิดว่าใครไม่เข้าใจก็คือ C major แล้วก็ไป E flat major
อืมใช่
ไว้ง่ายคือลองฝึกไล่สเกลดูมันก็จะประมาณนั้น
ใช่ใช่ ใช่ มันจะเห็นครับ C major ไป
เออ
C minor ก็ C minor ก็ E flat major อะไรเงี้ย relative กันเออ
ใช่อันเดียวกัน ถูกต้อง ทีนี้ความยากของเพลงนี้บอลให้เท่าไหร่เต็ม10
เอาอะไรอ่ะเอาแบบการเล่นหรือ
เอา ท่อนโซโล่เอา
การเล่นหรือว่าการเล่นนะครับจริงๆผมว่า
อาการเล่นก่อน
อยู่ใน skill ระดับยังไม่พูดถึงคะแนน
อ่า
อยู่ใน skill ระดับที่ถ้าใครที่ยังมีพื้นฐานการฝึกกีตาร์ที่ยังไม่ดีอ่ะผมบอกเลยว่าแม่งต้องโคตรยากแน่นอนแต่ถ้าเกิดว่าใครที่มีพื้นฐานการเล่นที่ดีมาแล้วอ่ะ
อืมอืม อืม
ผมว่าอาจจะไม่ได้แบบเกินไป
ไม่ได้เกินมืออืม
ใช่คือจริงๆมันคือการเชื่อ arpeggio แหละ
อืม
แต่ว่าถามว่ามันมีผิดมีถูกหรือเปล่าจริงๆมันไม่ผิดไม่ถูกนะครับเพราะว่าอย่างน้อยเราเล่นอยู่ในคีย์แน่นอนโซโล่ไปเนี่ยอย่างเมื่อกี้ที่เราฟังอ่ะก็เพราะว่าพอมันเปลี่ยนคีย์มาเป็น นี่มัน A minor ใช่ไหม
เป็น B flat
ใช่อันนี้ก็คือเปลี่ยนเป็น C minor แหละเออ
ใช่ เพราะว่าที่พูดถึงวิเคราะห์ต่อคือ B flat มันคือคอร์ดส่งของE major 7 E flat major 7 มันคือคอร์ดส่งมันดีคอร์ด 5ตัว5พอดี
อืมใช่ ใช่ มันก็เลยใช้โน้ตนี้มา
ตู ก็เป็นไปได้
เชื่อมได้เชื่อมเหมือนกับเหมือนเราจะทำเพลงแล้วเราต้องการเปลี่ยนคีย์อ่ะเราต้องหาอะไรมาเชื่อม
อืม ต้องบอกไว้ก่อนนะว่าคอนเทนต์เนี้ยมันเป็นเราเพิ่งฟังกันครั้งแรกและบอลก็เพิ่งแกะครั้งแรกมันอาจจะไม่ใช่อย่างที่เราพูดทั้งหมดก็ได้แต่นี่คือเป็นการคาดเดาของเราสองคนที่เพิ่งฟังกันเมื่อกี้อ่ะ
สดอ่ะ อืมใช่ ใช่ใช่ ใช่ ใช่ครับ
ทีนี้ต่อมาในส่วนของที่บอลจะว่าให้คะแนนอ่ะบอลว่าอีกเรื่องหนึ่งจะให้คะแนนอะไร
จริงๆอ่ะถ้าใครอยากฝึกแกะเพลงจริงๆเพลงแบบนี้ก็ ฝึกได้ดีเลยนะจริงๆอ่ะเราแกะแข่งกับเวลาด้วย
อืม อืม
โหถ้าเกิดผมมานั่งแกะ3 ชั่วโมงวันนี้ไม่ต้องทำอย่างอื่นแล้วแหละคือต้องแบบพยายามสโคปเวลาให้มันอยู่ในจุดที่มันควรจะได้แล้วก็
อืม อืม อ่า
ต่อให้วันนี้จะใช้เวลาเยอะแค่ไหนอ่ะผมคิดว่ามันไม่ได้100%อยู่แล้วอ่ะมันต้องมีความแบบเฮ้ย
คุกคีเนาะเล่นกับมันไปเรื่อยๆเนาะ
ใช่ใช่แต่อันเนี้ยผมว่า
ใกล้เคียงแล้ว
ผมว่าเหมือนนะผมว่าเหมือนนะ
ใช่เพราะว่าผมก็ว่ามัน
จะประมาณเนี้ย
มันประมาณนี้อันนี้จากคนที่แบบไปนั่งฟังข้างนอกเนี่ยแล้วก็เห็นบอลแกะบอลเล่นใช่ไหมก็จะรู้สึกว่า มันก็เนี่ยสำหรับใน20นาทีเนี่ยผมว่ามันได้แล้วแหละ
แกะเพลงโซโล่แบบนี้20นาทีอันนี้คือแกะนะครับยังไม่นับว่าต้องมาฝึกนะ
ให้มันคล่องให้มันแบบ
ใช่
ให้มันแบบเขาเรียกอยู่ในฟอร์มนั้นไปเลยเวลาเล่นนะ
ใช่
ก็สรุปแล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้ก็เป็น EP แรกของเราด้วย
ครับผม
นะครับถ้าเกิดว่าอยากจะให้เพิ่มจุดไหนเนี่ยก็เม้นต์กันเข้ามาได้และสำหรับเทปถัดไปถ้าเกิดว่าเรามีเพลงใหม่มาเดี๋ยวเราจะทำมาเลยแต่ถ้าเกิดว่าใครมี request อะไรอยากให้เราแกะนะครับก็สามารถเม้นต์กันเข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้ระหว่างแม็กและก็บอล
ครับผม
ต้องจบตัวกับรายการอะไรนะ
Chordtabs
แกะสดโอ้โหเมื่อกี้ก็ลืมแล้วเกือบลืมแล้วนะครับ
ลืมแล้วแต่จำได้ว่า Chordtabs
Chordtabs แกะสดนะครับ by CT Music Shop ไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้าครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ เหมือนไหม
เหมือน ใช้ได้